สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะ มา บอกแนะนำนะครับ แนวทางในการทำความสะอาดหรือดูแลตัวรับแบงค์รุ่น BV20 ตัวนี้ครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รุ่น BV20 นะครับ เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะมีความสกปรกเกิดขึ้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ มันก็จะ เริ่มไม่แม่นยำนะครับ อาจจะมีบ้างในการดูดแบงค์ลูกค้านะครับ อาจจะดูดแบงค์ error บ้างอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่า รุ่นอื่น เป็นบ่อยแค่ไหนนะครับ แต่รุ่น BV20 ตัวนี้ก็มีเป็นบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับบ่อยมากนะครับ ก็มีเป็นบ้าง และคิดว่ารุ่นอื่นๆก็คงไม่ได้ต่างกันมาก สังเกตจาก ตู้ ตู้น้ำมันหยอดเหรียญหรือตู้อื่นๆนะครับ ที่เขาใช้รับแบงค์ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันก็มี error บ้าง ดูดแบงค์เข้าไปแล้วก็คายออกมา ไม่ค่อยรับแบงค์นะครับ มันคายออก ตู้เครื่องดื่มหยอดเหรียญหยอดแบงค์อะไรพวกนั้นนะครับ ที่อยู่ตามทั่วไปนะครับ หน้าเซเว่นหน้าอะไร ตู้เติมเงินอะไรพวกนี้ ก็คงไม่ได้ แตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่า คุณภาพก็ เท่าที่ทดสอบมาก็โอเคอยู่นะครับ อาจจะไม่ถึงขั้นดีมากนะครับ แต่เมื่อเทียบกับราคาแล้วพอรับได้นะครับ อยู่ในโซนที่รับได้ผมก็เลยเลือกใช้รุ่นนี้ นี้มาดูวิธีการดูแลรักษานะครับ วิธีการ ปลดนะครับ มันจะมีคลิปล็อกอยู่ ด้านบนนะครับ เราก็กดลง กดลงแล้วก็ ดึงออกมานะครับ กด มันก็จะออกมาแบบนี้ อันนี้ปลดสายออกก่อนนะครับ ปลดสายออกก่อน มันก็จะมี แผ่นวงจรนะครับ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็จะมี ตรง ตรงนี้นะครับ ที่เป็นใสๆเนี่ย มันจะมีชุดเซ็นเซอร์นะครับ ที่อยู่ด้านในครับ อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นนะครับ ชุดเซ็นเซอร์ แต่ให้รู้ว่ามันจะอยู่โซนนี้ เมื่อใช้ไปนานๆนะครับ มันก็จะมีความสกปรก ความเหนียว ความอะไร มาติดนะครับ อาจจะใช้วิธี ใช้สำลีนะครับ เช็ดนะครับ รูดเช็ด ตามช่องเหล่านี้นะครับ ทำความสะอาด ครับ เพราะว่าความสกปรกก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ความแม่นยำในการอ่านมัน มันความแม่นยำมันลดลงนะครับ ก็ทำความสะอาดตรงนี้นะครับแต่ถ้าจะถอดเปลี่ยนนะครับสมมุติว่าตัวนี้มันเสีย วิธีการถอดเปลี่ยนก็เพียงแค่ เราปลดออกมาแล้วก็ตั้ง ตั้งแบบนี้นะครับเก้าสิบองศาแล้วก็ดึง มันก็จะหลุดออกมานะครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ชุดนี้ ส่วนชุดหน้ากากเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับถ้ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ พวกเฟืองพวกอะไรดีอยู่แล้วก็ใช้ของเดิมไปนะครับ ถ้าได้ของใหม่มาแล้วก็เสียบเข้า แบบนี้ แล้วก็ ประกบเข้า แบบนี้นะครับอันนี้คือ ตัวรับแบงค์รุ่น BV20 อืมนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้แค่อธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ว่า <coughs> เป็นความเป็นมานะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อธิบายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ